ใช้เบอร์มงคลแล้วแต่ทำไมถึงรู้สึกดีขึ้นได้แป๊บเดียวนะครับ แล้วพอใช้ไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกเฉยๆและเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เพราะว่านะฮะคือเดิมเนี่ยที่คุณโยมใช้เบอร์ที่เป็นเบอร์เสียกันมา พอได้เปลี่ยนเป็นเลขที่ดีเป็นคู่ดาวที่ดีเนี่ยก็จะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเห็นผลในทันที แต่เมื่อใช้ไปเรื่อยๆนะครับ คุณโยมในเบอร์เนี่ยนะครับเขามีการวิเคราะห์ที่สามารถวางแต่ละเลขให้ตรงกับโชคชะตาราศีวันเกิดของคุณโยมได้เลย เรียกง่าย ๆ ว่าเอาวันเกิดเอาปีเกิดนักษัตริย์เนี่ยมาคำนวณเป็นตัวเลขแต่ละหลักให้เลยนะฮะซึ่งเรียกว่านะครับหลักวิชาโหราศาสตร์สัตตเลขนะครับ เป็นการคำนวณแบบนี้นะฮะซึ่งทำให้เบอร์ที่คุณโยมได้ใช้เนี่ยเป็นเบอร์ที่ถูกสร้างมาสำหรับดวงชะตาของคุณโยมโดยเฉพาะเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากตรวจสอบว่าเบอร์ของเราเนี่ยเมื่อซื้อเบอร์มงคลมาแล้วนะครับผมแต่ว่าพอนำมาใช้แล้วเนี่ยมันส่งผลยังไงกับชะตาชีวิตของเรานะครับ มันเข้ากับดวงชะตาวันเกิดปีเกิดของเราไหมนะครับผมคุณโยมก็สามารถที่จะส่งเบอร์มาทางแชทของเพจนะครับ เพื่อที่ให้พระและทีมงานตรวจสอบได้นะครับผมขอบคุณครับ